นะครับวันนี้เรามาพิเศษนะครับสอนดังไฟนะครับสอนจุดไฟในเตานะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเรามีเตาอั้งโล่แบบนี้นะครับเขาเรียกเตาอะไรก็แล้วแต่นะครับเตาถ่านนี้นะถ้าอยากจุดเร็วๆนะครับสำหรับคนที่อยู่เมืองกรุงแล้วไปบ้านนอกหรือว่าอยากทำหมูกระทะบนเขานะครับขั้นแรกนะครับเอาขี้เถ้าตรงนี้ออกให้หมดก่อนครับเห็นไหมครับในนี้มันจะมีขี้เถ้าอยู่ถ้าเตามันเคยใช้งานมาขี้เถ้ามันจะตันนะครับพอขี้เถ้ามันตันเนี่ย มันจะทำให้อากาศเข้าไปยากเอาขี้เถ้าออกก่อนนะครับก็เอาไปเทกันครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาตั้งนะครับแล้วนะครับวิธีการทำนะครับ ให้เราหานะครับเศษถ่านอย่างนี้นะครับ มาวาง3ก้อนครับ3เส้าครับ ไม่ต้องร้องไห้นะครับ แค่เส้าแบบเส้า3เส้าอย่างนี้ครับเสร็จแล้วนะครับหาไม้เกี้ยครับ ถ้ามีไม้เกี้ยก็ไม้เกี้ยถ้ามีไม้เกี้ยก็หาเศษไม้ที่มันแห้งๆไม้อะไรก็ได้ที่มันแห้งๆนะครับ เศษไม้ที่แห้งๆนะครับมาวางครับพาดครับ พาดมันเป็นซุ้มอ่ะนะพาดมันเป็นซุ้ม พาดแล้วเหลือช่องว่างไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเชื้อเพลิงใส่เข้าไป พาดไปซุ้มอย่างนี้นะครับ เห็นไหม ครับ เสร็จแล้วนะครับก็ เอาถ่านมานะครับ พยายามใช้ถ่านเล็กๆนะครับมันจะติดง่ายนะครับวางให้รอบครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จุดครับ จุดไม้เกี้ยอีกหนึ่งอันนะครับอันนี้เขาเรียกไม้เกี้ยนะครับไม้เกี้ยไม่สน จุดแล้วต้องถือตั้งอย่างนี้นะครับ ถ้าถืออย่างเงี้ยมีประโยชน์ต้องถือตั้งขึ้น อย่างนี้นะครับแล้วให้เปลวไฟมันขึ้นมาที่โคนถ้าเราถืออย่างเงี้ยจะไม่ค่อยติดมันจะดับ ต้องให้มันเพราะไฟมันจะเผาขึ้นบนนะครับต้องคว่ำอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับเปลวมันจะสูงขึ้นเสร็จแล้วเราก็เอาไปเสียบในรูนี้ อย่างนี้ครับ แล้วก็รอครับ ถ้าเราจะเป่าให้เป่าข้างล่างขึ้นนะครับมันจะค่อยๆลุกนะครับ เดี๋ยวรอไฟมันติดที่ไม้นะครับแล้วเราก็เอาถ่านใส่ลงไป นะครับเห็นไหมครับไฟเริ่มขึ้นมาแล้ว ครับเอาถ่านใส่ลงไปครับค่อยๆนะครับอย่าให้มันล่ม ตรงนี้นะครับจบละถ้าใครอยากจะลักไก่นะครับ ให้มันติดเร็วๆนะครับผมมีวิธีลัดนะครับต้องหาพัดหรือว่าพัดลมก็ได้นะครับแล้วก็เสียบครับ เราใช้วิชามารครับ อันนี้เด็กจุดเตาเก่านะครับ ร้านปาริฉัตรเกี่ยวฮ้อนครับ ครับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปข้างล่างครับอย่าใส่ข้างบนนะครับใส่ข้างล่างครับ
อดีตเด็กจุดเตานะคะอดีตเด็กจุดเตา
ใส่เข้าไปข้างล่างครับให้มันตีขึ้นครับ ระหว่างที่เราเป่าพัดลมครับเราเอาถ่านใส่เลยครับ ไม่ดับครับมันไม่ดับใส่เข้าไปเลย นะครับ แล้วก็รอครับ นับ1 ถึง 100ถ้ามันเริ่มแตกแต๊บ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 ก็แปลว่าใช้ได้ครับ แต่ถ้าใครไม่มีพัดลมก็ใช้พัดเอาก็ได้ครับ กระดาษเอาก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีถ่านตรงนี้อยากให้มันติดเร็วก็ใช้หนังสือพิมพ์ก็ได้กระดาษก็ได้นะครับใบไม้แห้งก็ได้นะครับ จริงๆถ้าเราไม่มีไม้เกี้ยอะไรใช้เชื้อเพลิงอื่นก็ได้นะครับ นี่ให้ดูนะครับเดี๋ยวเอาพัดลมออกนะครับเห็นไหมครับเปลวไฟลุกเห็นไหมครับ เราปล่อยทิ้งไว้มันก็จะติดเองนะครับแต่นี่ผมรีบครับเดี๋ยวผมหิวแล้วครับมือสั่นแล้วครับ นะครับ มือสั่นแล้วครับเดี๋ยวเราจะย่างจีนนะครับย่างจีน ครับ เราพยายามเราเป่าให้เปลวไฟไปทางนู้นครับ ตั้งทิ้งไว้ก็ได้นะครับเมื่อย นะครับแค่นี้ครับแล้วเราก็จะได้ไฟมา กิน ครับแต่ถ้าไม่มีพัดลมก็
โอ้แตกดี
ไม่มีพัดลมก็ใช้พัดเอาก็ได้นะครับเพราะมีพัดลมเนี่ยมันจะกลายเป็นการเร่งปฏิกิริยาทำให้มันติดเร็วขึ้น นะพอละ นะครับ พอถ่านเริ่มแดงแล้วก็ใช้ได้แล้วครับ จุดไฟในเตาครับ ผมชอบใส่ไฟครับ